ทางขึ้นทางด่วนสวัสดีครับขึ้นทางด่วนดาวคะนองนะครับผม ขึ้นทางด่วนดาวคะนอง มุ่งหน้าสะพานพระรามเก้านะครับ ปลายทางของเราวันนี้ บางบ่อนะครับผม เช่นเคยนะครับเราใช้ Easy Pass ครับผม Easy Pass นะครับไม่ต้องรับบัตรไม่ต้อง ก็จะ สะดวกสบายนะครับผม ไม่ต้องไปรอคิวเข้ารับบัตรนะครับผม ไปกันครับ ขึ้นมาก็ช่วงนี้ก็จะ เห็นว่ามีการก่อสร้างนะครับผมก่อสร้าง ก่อสร้างทางด่วนนะครับทางด่วนทางยกระดับนะครับค่อมค่อมกับทางด่วนเดิมนี่นะครับ เป็นชั้นที่สามนะครับผมถ้านับถ้านับรวมข้างล่างด้วยนะครับข้างล่างก็จะเป็น ถนนเส้นหนึ่งแล้วนี่เป็นชั้นที่สองแล้วข้างบนนี่เป็นชั้นที่สามนะครับ หรือจะเรียกว่าเป็นทางด่วนชั้นที่สองก็ได้นะครับแล้วแต่จะคิดนะครับ คืบหน้าไปเยอะนะครับผมนานๆมาทีนะครับ ระบบฐานรากนี้เสร็จแล้วนะครับผมระบบฐานรากข้างล่างนี้เสร็จแล้ว ระบบฐานรากเสร็จแล้วคานเสร็จแล้ว ตรงนี้กำลังวางมาแล้วนะครับวางทางมาแล้วนะครับ คืบหน้าไปเยอะเหมือนกันนะครับ ต่อไปถ้าข้างบนที่เสร็จก็คง คงต้องสลับกันใช้นะครับระหว่างเส้นนี้กับไอ้ สุขสวัสดิ์นะครับ ทางด่วนกาญจนาภิเษกนะครับผม เส้นนี้ก็จะย่นระยะ คือหนีรถเพราะว่ารถส่วนมากรถบรรทุกก็จะไปใช้ทางนู้นอยู่แล้วนะครับ รถเล็กก็วิ่งเข้าตรงนี้นะครับ ถ้าเราไปชลบุรีนะครับผม จุดนี้ก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อกับไอ ทางขึ้น สะพานพระรามเก้านะครับสะพานพระรามเก้าแล้วก็สะพาน ใหม่สะพานทศมราชันนะครับผม ซึ่งสะพานทศมราชันเปิดใช้แล้วนะครับ เพิ่งเปิดใช้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับผมแต่ว่าเป็น ที่ขึ้นจาก ขึ้นจากสุขสวัสดิ์นะครับผมขึ้นจากสุขสวัสดิ์ ฝั่งขวานะครับคือสะพานทศมราชันนะครับ สะพานทศมราชันนะครับ มีรถใช้กันแล้วนะครับผมเปิดให้ใช้นะครับมีรถวิ่งแล้วนะครับผม มีรถวิ่งกันแล้วแต่ว่าขึ้น ขึ้นมาจากสุขสวัสดิ์นะครับขึ้นมาจากสุขสวัสดิ์เท่านั้นนะครับ มีถ้าถ้าถ้าฝั่งนู้นมีมีทางขึ้นสมบูรณ์แล้วก็จะปิด ปิด สะพานนี้นะครับสะพานที่เราใช้อยู่นี้นะครับ ก็จะปิดสะพานนี้เพื่อที่จะ เพื่อที่จะซ่อมนะครับผมเพื่อที่จะซ่อมบำรุงนะครับ ปิดเพื่อที่จะซ่อมบำรุง สังเกตครับจะมีรถใช้แล้วนะครับฝั่งนู้น ปิดที่จะซ่อมบำรุงแล้วก็ ค่อยกลับมาใช้ใหม่นะครับไม่ได้ไม่ได้ปิด ถาวรนะครับปิดชั่วคราวนะครับ เพราะว่าเปิดใช้งานมาหลายปีแล้วนะครับหลายสิบปีแล้วนะครับผม ท่าเรือบางนาดินแดง สาธุประดิษฐ์ลงซ้ายมือนะครับผม อันนี้ปลายทางของเราก็คือ บางบ่อนะครับผม ถนนบางนาตราดนะครับ ขึ้นต่อทางเราจะไปต่อ ด่วนบุรพาวิถีนะครับผม วันนี้พาชมบรรยากาศในเมืองนะครับ กรุงเทพมหานคร เซ็นทรัลพระรามสามนะครับ ตึกครับ แล้วถนนพระรามสามสาธุประดิษฐ์นะครับผมข้างล่าง พอมาวิ่งข้างบนก็ รถไม่ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับไม่มากเท่าไหร่นะครับ กำลังดีนะครับ พาชมตึกครับผม ตึกกรุงเทพมหานครนะครับ เราต้องออกท่าเรือนะครับผม บางนานะครับ ตามป้ายบางนาไปนะ ปลายทางของเราก็คือ ต้องไปต่อ ถนนบางนาตราดนะครับ ทางด่วนบุรพาวิถีนะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับสำหรับ ขอบคุณสำหรับการรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ